เพราะฉันอยากได้สิ่งนี้ เราทำได้ไหมคะ ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นอะข้อที่สองค่ะ ต้องไปลงมือทำหลายคนติดตรงนี้ ทำไงดีอะแบบมันไม่ค่อยอยากลงมือทำวันนี้จะมีวิธีแนะนำคือวิธีการลงมือทำเนี่ย ให้เราไปคุยกับตัวเองให้เคลียร์ ว่าเราต้องการสิ่งนี้จริงหรือเปล่าไอการที่เราไม่ยอมลงมือทำมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการมันจริงๆ บางคนบอกก็ต้องการจริงนะ คนที่เขาต้องการจริงๆ เขาจะลงมือทำเหมือนถูกอะไรเข้าสิงอะค่ะ คือทำแบบบ้าคลั่งมาก แบบไม่ต้องให้ใครมาสั่งค่ะ ที่ต้องลงมือทำอะไรบ้าง เอาสิ่งที่วลิเคยลงมือทำมาแล้วกัน เรียนค่ะ วลิเรียนหาความรู้ แล้ววลิก็ฝึกค่ะ ฝึกค่ะ ฝึกอะไร เอาความรู้เนี่ยนะคะ ไปวางแผนเทรด ทุกวัน ทุกโอกาส การวางแผนเทรดนะคะ คืออะไร การเรียนรู้คือการ input ค่ะ การฝึกและวางแผนเทรดคือการ output และข้อที่สี่ค่ะ ตัดสินใจเข้าเทรด และข้อที่ห้า อันนี้คือ key เลยนะ คือการจดบันทึกตัวเองค่ะ อารมณ์ วิธีการ และความรู้สึกตอนนี้ วิธีการที่เรากดแผน buy ที่เราโดน เราเข้าเพราะอะไร กลับไปดู แล้วเราผิดเพราะอะไร ไปนั่งดูซิ อารมณ์ไอตอนที่เรากดอะจริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยควรที่จะจดทันที หลังจากที่โดน ความรู้สึกค่ะ รู้สึกอย่างไร วันนี้จะประมวลผลตัวเองทุกสัปดาห์ เช่นวีคนี้วันนี้รู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆ แล้วรู้สึกตัวเองแล้วว่าทำไมมันโดนอันนี้ซ้ำจัง แล้วมันต้องจำได้แล้ว นี่ความคือความรู้สึก ความรู้สึกแบบทำไมไม่จำสักที ไอ้ข้อที่สามเนี่ยมันจะไม่เหมือนอารมณ์ตอนนั้น แต่มันเป็นความรู้สึกที่ปัจจุบัน แล้วความรู้สึกของเรามันจะค่อยๆเปลี่ยนไป มันจะรู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกดีมากเลย รู้สึกว่าตัวเองเก่งมาก